Not be a seven. And gonna learn to dance. Boule, boule. Boule, boule. Boule, boule.
แว็บแรกที่เราเห็นแบบอะเราแบบโอ้โหใช่เลยว่ะพี่
อืม อ่า
คือเนี่ยแหละคือในสิ่งที่เราอยากได้แต่ตอนนั้นมันก็คือขึ้นมาเป็นแบบไง
อืม
อ่ะฮะ
ปัญหา unseen ที่มันเกิดระหว่างก่อสร้าง
ใช่มันก็ตามมา
เออ
ป่าใช่
มีปัญหาระหว่าง
ใช่
การแบบออกแบบหรือก่อสร้างอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับคือจริงๆแล้วไอ้ร้าน diner ที่เราเห็น Buddy Boy เนี่ยคือจริงๆแล้วมันคือตู้คอนเทนเนอร์ ไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับ
งงไหมล่ะว่าที่เรานั่งกันอยู่นี่มันคือตู้คอนเทนเนอร์
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ จริงเหรอคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มันเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ใช่
ใช่
ตึกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคือมันคือตู้คอนเทนเนอร์ไซส์ใหญ่สุด
จริงเหรอ
มันย้อนกลับไปความเป็น original ไงที่เราบอกว่า
อ่าใช่
diner มันคือการสร้างอะไรที่ไม่ถาวรมันคือกึ่งถาวร
คืออันเนี้ยไปสร้างแล้วยกมา
เราสร้างบนนี้
หรือเปล่าหรือว่าสร้างบนนี้
คือเราสร้างที่นี่
แต่มันสามารถเคลื่อนย้ายได้
อือฮึ
ใช่
อ๋อ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยพอเห็นโจทย์ปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าไอ้ space เนี่ยเราต้องการแค่นี้แหละ
อืม
แล้วบวกกับคุยกับโน้ตมาตอนแรกเนี่ยคือโน้ตบอกว่าพี่ผมไม่ต้องการ mass นะผมไม่ต้องการที่ร้านนี้แบบมีคนมาต่อคิว
ดูใหญ่ดูไม่ต้องอยากได้แค่นี้
ไม่ใช่ อยากได้แค่นี้เพราะนั้นคือตรงเนี้ยมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรใหญ่โต
อืม
เพราะ
คือเสน่ห์ของบัดดี้บอย
ใช่
ใช่
บัดดี้บอยนี่มาจาก
Buddy Boy มันมาจากจริงๆมันเป็น inspire มาจากตัว Big Boy ในสมัยก่อน นี่เดี๋ยวเราให้ดูเรามีโชว์
อืม
โอเคครับ นี่เลย Big Boy
บิ๊กบอย
Big Boy มันคือจริงๆ Big Boy มันเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์
อ่ะฮะ
มันเป็นต้นตำรับของ Double Deck ไอแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นเนื้อ2ชิ้นน่ะ อ่า
อ๋อเหมือน double อย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ครับอันนี้มันเป็นร้านที่อยู่ในอเมริกามันนานแล้วนะพี่เนาะ
อืมอืมใช่ใช่
ในยุค 40 50 นะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นยุคเดียวกับที่เรา inspire ขึ้นมา
อ่าฮะ
จังหวะว่าตอนที่เรา สร้างร้านนั้นขึ้นมาเรามีลูกพอดี
อ่า
ลูกเราเป็นฝาแฝดเราก็มองว่าให้ฝาแฝดมันสองคนอ่ะคำมันน่ารักอ่ะก็คือเป็น
อ๋อ
Buddy Boy ได้ไหมแบบพี่แบบ คือสองคนนะ Buddy Boy แล้วมันก็คือ Big Boy อะไรเงี้ยมันก็คือดูเป็นอารมณ์การ์ตูนมี character เหมือนกัน
อ่าฮะ เออ
เราก็เลยบอกพี่ต่อแม้กระทั่งชื่อเนี่ยพี่
ใช่
ชื่อ
ต่อยังช่วยดีไซน์
เดี๋ยวนะชื่อนี่มาก่อนป่ะคะหรือว่าชื่อนี่มาตอนแบบว่า
เออมัน
มาระหว่างนะพี่นะ
มาระหว่างกำลังออกแบบ
ระหว่างที่เราออกแบบ
มาระหว่าง
อยู่
อืม
ใช่ครับ
ชื่อก็มาครับแล้วก็
ครับผม
มาตามด้วยโลโก้
ครับ
ด้วยคือระหว่างนั้นเรากำลังทำร้านนี้อยู่นะแล้วก็ทำโลโก้ไปด้วยคือผมก็สเก็ตโลโก้ด้วย
ใช่
อืม
อะไรด้วยตอนนั้น
คือสรุปว่าพี่ต่อทำทุกอย่าง
ใช่
คือออกแบบร้านนะคะโลโก้
ครับ ครับ
ชื่อพี่โน้ตทำอะไรบ้างคะเนี่ย
พี่แบบอัดข้อมูลให้อย่างเดียวเลยแล้วก็
อัดข้อมูลอย่างเดียว
สิ่งที่อยากได้บอกพี่คือเราเริ่มรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเราเริ่มไว้ใจคือเหมือนเวลาเราไว้วางใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็จะแบบเออพี่เขารู้อ่ะเขาต้องรู้ว่าสิ่งที่เราอยาก
อ่าฮะ
อืม
ได้มันออกมาเป็นยังไงใช่
อื
ครับ
ม
มันก็เลยเรารู้สึกว่าเหมือนการแชร์กันมากกว่า
อือฮึ
การพูดการแชร์กันมากกว่าแล้วก็
Rocks and things there was sand and hills and rain.
คือก็มีแอบ ขัดแย้งกันบ้างนะในระหว่างงานเพราะว่า
อืมอืม
เช่นเรื่อง
เรื่องมันไม่เป็นไปตามเรื่องระยะเวลาอะไรเงี้ยเราเจองาน unseen เยอะ
มันใช่เรื่องระยะเวลาเป็น เรื่องที่
อ๋อ
คือเหมือนตอนแรกอะเราต้องการให้มันแบบเปิดช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้
อ่า
เราก็วางแผนไว้แต่ว่าด้วยวิธีการทำของร้านของเรา
ไม่ทัน
มันมีงาน unseen หลายอย่างการ
คือตอนนั้นเนี่ยมันเราเริ่มงานกันประมาณสักตุลามั้ง
ตุลาใช่
แล้วก็น้ำท่วม
น้ำท่วมพอดีอ่ะ
อ๋อช่วงของ
น้ำท่วม
ใช่ใช่ครับใช่
ปีนู้น
ใช่ใช่แล้วก็มันมีน้ำท่วมมาแล้วก็หลังจากน้ำท่วมมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องช่างเรื่องแรงงานเรื่องอะไรเงี้ยเข้ามา
ค่ะ อืม
ซึ่งงานตรงเนี้ยคือบอกตรงว่ามันไม่เหมือนงานก่อสร้างทั่วไปเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์
อืม
ค่ะ
สองในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันช่างเขาไม่มีประสบการณ์
คือมันเฉพาะเจาะจง
ใช่
เขาไม่เห็นภาพในสิ่งที่
ใช่
เขา
เขาไม่รู้บางทีอย่างทำป้ายเขาก็ไม่รู้ว่า
ใช่
อ่า
ป้ายแบบนี้มันขึ้นไปแล้ว
คือ
มันยังไงต่ออะไรเงี้ย
ทำไปทำไม
อ่าฮะ
ทำไปทำไมอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
คือมีแค่สองคนที่รู้
เงี้ย ใช่ประมาณนั้น
ก็ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับมันก็คือเราเหมือนกับทำไปด้วยบอกช่างไปด้วยแก้งานไปด้วย
อ่าฮะ
เราก็พยายามจะ บางครั้งมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเราถ้าเราแก้ไขได้เราก็อยากจะทำแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับพอเราเริ่มทำงานมันง่ายแต่ว่ามันก็มีปัญหา
อืม
อืม
ในตัวของมันเอง
ข้อเสียของมันคืออะไรคะ
ข้อเสียของมันคือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันคือกล่องเหล็ก
อ่าฮะ
ขนาดใหญ่ ทีนี้เนี่ยมันอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง
อืม
อ่า
พอเราไปตัดด้านใดด้านหนึ่งของเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะเสียทรง
อ๋อโครงสร้างเขาจะ
อืม
ใช่เขาจะเสียทรง
ใช่
อืม
ทีนี้เนี่ยอย่างเราทำบัดดี้บอยเนี่ยพอเราเริ่มตัดตู้ปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าตู้เนี่ยมันเริ่มเสียทรงแล้ว
มันเริ่มโคลงเคลงแล้ว
ใช่เราก็พยายาม
แล้วมีวิธีการแก้ปัญหายังไง
เราก็ต้องเสริมในจุดที่มันถูกตัดออกไป
อ่าฮะ
นะครับใช้เสาเสริมมาบ้างอย่างเสาที่เราเห็นอยู่เนี่ย
Rocks and things, there was sand and hills and rain. Monday, Monday.
ก็คือ เสาตามโต๊ะอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ ใช่มันก็เลยเกิดเป็นงานดีไซน์ขึ้นมา
ใช่ใช่
อ๋
ด้วย
ครับ
อ
ทีนี้มันบวกกับว่า space ของตู้คอนเทนเนอร์จริงๆเนี่ยมันจริงๆแล้วมันประมาณแค่2 ใน 3
ก็คือเหมือนบีบพื้นที่
ใช่เราก็ต้องขยายออกกล่องข้างออก
ใช่
อ๋อ
ไป
คือด้วยพื้นที่เราโดนบีบ
อืม
ใช่
เราก็ต้องมีงานที่เพิ่มขึ้นไปคือขยายออกไปด้วย
ใช่ขยายออกไปด้วยแล้วก็ในส่วนที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือส่วนต่อที่มันขยายออกมาจากตัวโครงตู้จริง
คือโครงตู้จริงๆมันอยู่ประมาณไหน
ๆอยู่ประมาณเสาเนี่ยครับ
อ่าประมาณเสา
เสาถึงผนัง
ถึงผนัง
Rocks and things, there was sand and hills and rain.
เล็กมากเล็กมาก
คือมันแต่มันยาวใช่ไหม
ใช่มันยาว
แต่มันยาว ครับคือตอนนั้นมันมีเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่าคือ เราคิดถึงวันข้างหน้าถ้าเกิดเราจะไปเนี่ย
อืม
อืม
เราก็จะตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรายกไป
ตัดทุกอย่าง
อืม
ได้เลยคือร้านนี้
ใช่
อืม
สามารถยกขึ้นแล้วก็เคลื่อนย้ายได้
ใช่ ก็เป็นไปตามคอนเซ็ปต์ original ของ diner ซึ่งเราก็ใส่ใจกันตั้งแต่คิดตั้งแต่ทุกอย่างทุกอย่างก่อนที่จะทำเราคิด
คือทุกจุด
อืมอืม
หมดใช่เราคิดว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง
อืม
บางอย่างมันอาจจะมีข้อเสียแต่เพื่อมารักษาความเป็น original เราก็เลือกที่จะ
อืมอืม
ทำแบบนั้น
อืม
คือมันเลยจะกลายเป็นว่ามันไม่ใช่งานที่มันเป็นไปตามทฤษฎี
อ่าใช่
ซึ่งผมมองว่าที่ สถาปนิกทั่วไป คืออาจจะไม่ได้เข้าใจในวิธีการแบบนี้
อืม
โชคดีของเราตรงที่ว่าเราค่อนข้างจะ
ชอบเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
ครับ
แล้วมันก็เป็นงานที่พี่ต่อเขาพูดอยู่เสมอว่ามัน
มันสนุก
สนุก
สนุก
เมย์ว่ามันเหมือน
เพราะว่าเขาทำงานกับผมเขาไม่ได้ตังค์
อ้าว แล้วพี่ทำทำไมคะเนี่ย
เป็นงานความสุขอ่ะคือวิต่อมาทุกวันอ่ะมานั่งดูมานั่งคุมมาทุกวันจริงๆ
มาทุกวัน
โอ้โห
สถาปนิกไม่ต้องมาคุมขนาดนี้ไงแต่ว่าพี่ต่อก็มาเพื่อแบบได้เห็นความพัฒนาจนแบบเปิด
คือมันคืองานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จนแม้กระทั่งเนี่ยทุกวันนี้เกือบ2 ปีแล้วนะพี่เขา
ใช่ใช่ คือเป็นความโชคดีของผมแหละผมว่า
อืม
น้อยคนที่ทำงานอาชีพนี้มันจะได้มีโอกาส
อือหือ
มาเป็นเหมือนที่ผมเป็น
อืม
เพราะว่ามาทำตรงเนี้ยคือโน้ตเขาต้องการทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่โน้ตพูดออกมามันเหมือนกับ
อืม ความแปลกใหม่
มันเป็นความแปลกใหม่แล้วมัน มีจุดที่โน้ตเขาไม่ยอม
Rocks and things, there was sand and hills and rain. Monday, Monday, so good to me.
คือพี่ต่อพี่โน้ตอะเมย์ว่ามีอะไรเหมือนกัน อีกหนึ่งอย่าง
อืม
คือทำอะไรแล้วสุดสุดจริงๆอะ
อืม อืม
คือแบบ เฮ้ยคือตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุด
อืม
เหมือนใส่ใจรายละเอียดทุกสิ่งอย่างแม้แต่กระทั่งอาหาร
อืม
งั้นไม่ถามเรื่องอาหารอาหารนี่คือคิดกันเองเลยหรือเปล่าเมนูทุกอย่าง
คือหลักๆเนี่ยก็มาจากโน้ตเขาแหละครับแต่ทีนี้คือโน้ตเขาก็จะคิดว่า ผมอยากทำนี้ผมอยากทำนี้คือ
อ่าฮะ
อืม
ตัวโน้ตเองเขาทำกับข้าวเก่ง
อืมก็
ก็เหมือนตอนแรกไงที่อยากทำร้านนี้พี่ต่อครับผมอยากทำร้านนี้
ใช่ คือด้วยความที่พี่ต่อก็อยู่อเมริกาจนเหมือนคนที่นั่น
อ่า
อ่าฮะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่เราแค่ไปเที่ยวหรือการที่เราไปอยู่ในระยะเวลาสั้นๆอ่ะเราไม่สามารถรู้ถึงขนบธรรมเนียมเขา
อ่าฮะการกิน
วิธีการวิถีที่เขาเป็นได้เราก็จะลองถามพี่ต่อว่าพี่คนอเมริกันเขากินแบบนี้ป่ะแบบจริงๆแล้วเขากินยังไงอะ
อืม
อือฮึ
พี่ คือเราอยากได้ความที่มันเป็น original จริงๆเราก็เลย ถามพี่ต่ออย่างพี่ต่อก็ทำกินเองอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอยู่ที่นู่นอย่างเช่น Buffalo Wing เงี้ยพี่ต่อก็จะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร
มันคืออะไร
มันมีจุดกำเนิดจากอะไรคือมันเหมือนการ
มันมีจุดกำเนิดด้วยเหรอคะ
มีครับทุกอย่าง
คือ Buffalo Wing อ่ะมันจริงๆมันปีกไก่ทอดแหละ
ปีกไก่ทอดนะพี่
แล้วทำไมมันถึงชื่อ Buffalo Wing
คือบอกตรงๆว่าตรงเนี้ยผมไม่ทราบว่ามันมายังไงถึงเป็น Buffalo Wing นะครับแต่ว่า
ใช่
อย่างที่นู่นเนี่ยมันก็เหมือนไก่ทอดที่ชุ่มไปด้วยน้ำซอส
อ่าฮะ อืม
ต่างๆนะครับทีเนี้ยเราเคยกินเนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยมันคือ
อืม
Buffalo Wing แล้วจริงๆ Buffalo Wing ในที่อเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่ของแปลกเลย
อืม
คือไปที่ไหนก็หากินได้
มันอาจจะเหมือน feel ไก่ทอดหาดใหญ่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไปที่ไหนก็หากินได้
อารมณ์นั้น
แต่หนูว่ามันแปลกที่นี่นะ
ใช่
ครับ
เพราะหนูยังไม่เคยกินเลย
ครับคือรสชาติของมันมันก็มี character ของเขาด้วยซอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆแล้วมันชื่อ Buffalo Wing เราก็แอบอยากรู้ว่าเราก็เป็นคนอยากรู้เราก็ search หาดู Buffalo Wing มันเกิดที่เมือง Buffalo
อืม
มันก็เลยตั้งชื่อว่า Buffalo Wing
อืม
คือไม่ได้ปีกควายแต่อย่างใดมันคือปีกไก่นี่แหละครับ
มันคือปีกไก่แล้วมันเกิดที่เมืองอะไรนะบัฟฟาโล
ใช่ เมือง Buffalo ใช่เมือง Buffalo
ค่ะ
ก็มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวต่อเรื่องกันมาจนถึงโปรเจกต์
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ต่างๆที่มันเกิดขึ้นใน land แห่งนี้
ยังมีอีกนะคะท่านผู้
ใช่
อืมอืม
ชม ในโน้ตแลนด์แห่งนี้นะคะยังมีนอก
มันดูเหมือน Birdland ไหมอะ
คล้ายๆนะแต่ว่าหนูว่าอันนี้สนุกกว่านิดนึงนะ
อ่า
มันจับต้องได้ไงอันนั้นเป็นการ์ตูน
อ่า ครับ
ก็นอกจาก เขาเรียกว่าที่นี่นะคะร้านอาหาร diner แล้วยังมีส่วนอื่นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องต่อไป
อื
ว่าเรา
ม
มีไอเดียอยากจะทำนู่นทำนี่เพิ่มเติม ฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่เรามองหา
คือ
สถาปนิกคู่ใจ
อีกแล้วค่ะพี่ต่อ
บอกพี่ต่อครับโทรหาทุกวัน
พี่ต่อ
ผมอยากทำไอ้นี่ครับ
คือรับโทรศัพท์พี่โนไม่มีเลยหรอกพี่ต่อครับผมอยากได้อันนี้อีกแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจนะพี่ต่อเขาจะชอบพูดเสมอว่าทุกครั้งที่เขาเห็นเราทำอะไรเนี่ยเขาก็จะแบบ คือเรารู้เขารู้สึกดีใจที่เรากล้าทำในสิ่งที่มันแตกต่างออกไปจากคนอื่น
ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งมันก็อย่างเนี้ยมันค่อนข้างไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จพี่ต่อก็จะรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ว่า
อืม
วันแรกเขาไม่มั่นใจซะด้วยซ้ำ
ใช่
เขาแอบมาพูดกับเราตอนรับหลังนะว่าพี่ไม่มั่นใจเลยว่ามันจะมาได้ถึงทุกอย่างนี้อะไรอย่าง
อ่า
อืมแล้วเป็นยังไงคะจนถึงทุกวันนี้ดีใจ
เงี้ย เราอะดีใจเพราะว่าเวลามี
มาก
หนังสือหรือรายการอะไรที่เขามาขอถ่ายหรือจะเป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกพี่ต่อทุกครั้งพี่เฮ้ยร้านเรามีคนมาถ่ายแบบอย่างนี้อย่างนี้คือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มองพี่ต่อเป็นสถาปนิกแล้วทุกวันนี้เรามองว่า
อ่าฮะ เป็นพี่ชาย
พี่ต่อเป็นใช่ฮะเรามองว่าเป็นที่ปรึกษาได้ว่าแบบทุกๆครั้งที่มันได้เรื่องดีใจเรื่องอะไรเราก็อยากจะแชร์เขาพี่
อ่าฮะ
มันเป็น port เลยอะเราก็จะมีความสุขมากที่คนจะชมว่าแบบร้านนี้เราก็จะพูดทุกครั้งว่า เราได้สถาปนิกคู่ใจเรามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้ใจเราทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะนี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจนะคะแต่ว่านอกจากตรงนี้แล้วยังมีในส่วนอื่นอีกมากมาย
เดี๋ยวเราจะมี ใช่
เดี๋ยวให้พี่โน้ตกับพี่ต่อนะคะพาไปดูดีกว่า
Bule bule. Bule bule.
Boule, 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 boule. One more time now, go crazy, baby. Boule, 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 boule. Last time. Boule, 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 boule. Let's go, let's go, let's